สวัสดีครับทุกคน ผมมีชื่อว่าเก่งครับ ผมตอนนี้ย้ายมาทำงานที่ระยองแล้วครับ เมื่อก่อนผมทำงานอยู่ที่อยุธยา ทำอยู่ได้หลายปีมากครับ และผมก็มีแฟนอยู่ที่นั่น แฟนผมทำงานโรงงานอยู่ที่เดียวกับผม เราคบกันได้สองปี ก็เลิกลากันไปครับ ผมไม่อยากเลิกลากับเธอเลย แต่เธอไม่อยากอยู่กับผม เรื่องก็มีอยู่ว่าผมเป็นหนุ่มโสด มาจากต่างจังหวัด ผมไม่เคยมีแฟนมาก่อน และเรื่องแบบนั้น ผมก็ไม่เก่งอย่างมาก พอมาเจอแฟนผม เธออายุน้อยกว่าผมมาก แต่เธอเคยมีแฟนมาแล้ว แล้วก็มีลูกติดด้วยครับ ทำให้เธอมีประสบการณ์อย่างเหนือชั้นเชิง ตอนนี้เธอฝากลูกไว้กับพ่อแม่ของเธอที่ต่างจังหวัด เธอจะออกเปรี้ยวหวาน ครบเครื่องในตัว ผมรักเธอมากครับ ผมกล้าพูดเลย เธอทำให้ผมมีความสุขที่สุดในโลก วันหยุดของผม ผมแทบไม่อยากออกไปไหนเลยครับ อยากแต่อยู่ในห้องกับเธอ แต่พักหลังๆ ผมได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าช่างของกะดึก ผมไม่ค่อยเจอเธอเท่าไหร่ แต่ด้วยหน้าที่การงานและความก้าวหน้าของผม ผมเลยต้องจำใจยอมไปทำงานครับ สุดท้ายแฟนของผมก็ได้พาแฟนใหม่ แฟนใหม่ของเธอเป็นพนักงานขับรถอยู่บริษัทเดียวกับผมนั่นแหละครับ พอผมเข้างานห้าทุ่ม พนักงานขับรถก็ย่องไปหาแฟนผมที่ห้อง ตอนแรกๆก็มีเพื่อนข้างห้องบอก แต่ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่ พอแฟนของผม เธอก็ทำตัวตามปกติทุกอย่าง แต่พักหลังๆ วันหยุดของผม เธอจะดูร้อนรนอย่างบอกไม่ถูก เวลาผมนอนหลับ เธอก็จะขอไปเที่ยวหาเพื่อน กว่าจะกลับมาก็ สองสาม ชั่วโมง กลับมาเธอก็ดูเหนื่อยๆอย่างบอกไม่ถูก แล้วเธอก็นอนหลับถึงเช้า ตอนกลางคืน ผมก็อยากสะกิดกับเธอบ้าง เธอก็บอกว่าไม่สะดวก ปวดหัว ปวดท้องบ้าง ตามประสาของเธอไป ในที่สุด เรื่องมันก็แดงขึ้นมา ผมจับได้ครับ ผมบอกกับเธอว่า พรุ่งนี้ผมมีโอที ต้องเข้างานกะดึกกระทันหัน จริงๆ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผมครับ พอผมบอกเธอไปแบบนั้น เธอก็ดูเหมือนดีใจมาก ได้เวลาผมก็ออกไป ทำตัวเหมือนออกไปทำงานตามปกติ ประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็เดินกลับมาที่ห้อง ผมตกใจมาก เพราะห้องที่ผมเช่าอยู่ตอนนี้ มีใครบางคนอยู่ในห้องกับเธอ ผมแนบหูฟัง มันเป็นเสียงของแฟนผมที่มอบความสุขให้กับผู้ชายคนใหม่ ผมเสียใจมาก ผมจะร้องไห้ออกมา แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะอายเพื่อน ผมก็ปล่อยให้เธอกับแฟนใหม่เธอมีความสุขกันอยู่ในนั้น ผมก็ไปนั่งเสียใจอยู่ที่ห้องของเพื่อน เช้ามาผมก็เข้าบ้านตามปกติ ผมเห็นที่นอนยับยุยี่ไปหมด เธอก็กลับไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานตามปกติ ก่อนที่เธอจะออกไป ผมก็ถามไปว่า เมื่อคืนพาใครมานอน เธอถึงกับหน้าซีดไปเลยครับ ผมบอกว่าทำแบบนี้ได้ไง ผมไปทำงาน แล้วเธอพาผู้ชายเข้ามา เธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย เธอบอกว่า ถ้ารู้แล้วก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องบอก ผมก็บอกว่าโทรให้มันมาคุย เธอก็โทรไปหาผู้ชายคนใหม่ของเธอ ไม่นาน ผู้ชายเจ้าผู้ชายชู้ของเธอก็มา ผมก็ถามว่ารักกันใช่ไหม แฟนผมนั่งเงียบไม่ยอมตอบ มีแต่ผู้ชายเป็นฝ่ายตอบว่ารัก เท่านั้นผมก็บอกว่า ตามสบายเลย แล้วผมก็เก็บเสื้อผ้าออกมา และก็โทรไปลาออกจากงานทันที แต่ทางหัวหน้าเห็นว่าผมทำงานดี เลยส่งผมมาทำงานอีกบริษัท แต่อยู่ที่ระยอง ผมก็ไป และก็ผมก็ทิ้งความเจ็บปวดทั้งหมด ไว้ที่นั่น ผมเฝ้าบอกตัวเองว่าต่อไปนี้ผมจะไม่รักใครง่ายๆอีกต่อไป ผมย้ายไปอยู่ที่ระยอง ไม่นานก็เริ่มมีเพื่อน มีเพื่อนผู้หญิงบ้าง แต่ผมก็ไม่สนใจ ไม่นานก็มีผู้หญิงมาจีบผม แต่ผมก็ไม่เล่นด้วยครับ จนผมมาเจอคุณนายหน้าจืด เธอมีบ้านอยู่ตรงข้ามคอนโดที่ผมพักอยู่ ทำให้ผมเห็นเธอเกือบทุกวัน เธอจัดว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมาก และท่าทางจะรวยมากด้วย เพราะบ้านของเธอหลังใหญ่มาก แต่เธอจะเป็นคนค่อนข้างแปลกๆมาก ผมสังเกต เธอเจอใคร เธอจะไม่เคยยิ้มเลย เพื่อนผมบอกว่า อยู่คอนโดที่นี่มาก็หลายปี ไม่เคยเห็นคุณนายมีแฟนเลย แต่ก็มีหนุ่มๆขับรถผ่านบ้านเธอ ก็แซวเธอบ้าง แต่เธอก็แกล้งเดินเข้าบ้าน ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่สนใจอะไรประมาณนั้น เวลาผมหยุดงาน ผมก็ออกมานั่งเล่นที่หน้าระเบียง ทำให้เห็นเธอได้สะดวกมากขึ้น ผมเพิ่งรู้ว่าเธอรักน้องหมาน้องแมวเป็นอย่างมาก เธอจะออกพาน้องหมามาเดินเล่นทุกวัน ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้ว ทำไมเธอออกมาที่หน้าบ้าน ปกติช่วงนี้ผมจะเห็นเธออยู่หน้าบ้านของเธอ ผมก็บอกว่าคุณนายบ้าออกมาทำไม มันอันตรายช่วงนี้ เพราะหนุ่มๆเลิกงานกันเยอะ เดี๋ยวก็ถูกฉุดเข้าป่าหรอก ผมนั่งบ่นอยู่คนเดียว ผมนั่งเล่นเกมต่อไปด้วย ดูเธอก็เพลินใจไปอีกแบบ สุดท้ายผมเห็น ผู้ชายวัยกลางคน ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดคุยกับเธอ ท่าทางเธอไม่รู้จักเขาแน่ๆ มากันสามคน คันแรกมีผู้ชายซ้อนกันมา อีกคันมาคนเดียว ผมเห็นท่าทางจะไม่ดี ผมเลยวิ่งออกไป นอกถนน ผมก็เห็นผู้ชายสามคนนั่น กำลังบังคับให้เธอขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปกับพวกมัน ผมก็เลยวิ่งเข้าไป ผมบอกว่าทำอะไรกัน นั่นแฟนผม ผมก็จัดการแลกหมัดกับพวกมันไป อยู่ๆ เพื่อนในหอผมก็ออกมาช่วย ทำให้พวกมันรีบขับรถออกไปกัน ผมก็พาเธอไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ หลังจากนั้น ผมก็บอกว่าทีหลังอย่าออกจากบ้านอีก ตอนเย็นแบบนี้ วันนั้นผมได้เห็นหน้าเธอใกล้ๆ เธอสวยมากเลยครับ หน้าเธอ หน้าตาเธอขาวสดใส ขาวแบบว่าไม่มีเครื่องสำอางนะครับ ไม่นานผมก็ขอตัวกลับหอผม เธอดูน่าสงสารมาก เธอดูกลัวๆยังไง ผมก็บอกไม่ถูก ก่อนกลับ ผมก็บอกว่า นี่เบอร์โทรศัพท์ของผม โทรหาผมได้ครับ เธอก็รับไว้ ผมกับเพื่อนก็กลับหอกัน เพื่อนผมก็บอกว่า มึงชอบคุณนายหน้าจืดนั่นเหรอ เปล่า ใครจะชอบ หน้าจืดซะขนาดนั้น สวยก็ไม่สวย ผมรีบพูดออกไป กลบเกลื่อนตัวเอง ผู้หญิงไม่จริงใจหรอก เพื่อนผมก็บอกว่า ผู้หญิงไม่เหมือนกันทุกคนนะเว้ย ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันเข้าห้อง ผมก็เดินเข้าไปอาบน้ำ แล้วก็ออกมาสั่งอาหาร กิน และก็นอนดูงานนิดหน่อยครับ อยู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นเบอร์แปลกๆ คุณนายหน้าจืดนั้นแน่เลย ผมรีบกดรับ เธอบอกว่าขอบคุณนะคะ สำหรับวันนี้ ผมก็ถามไปว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า เธอก็เงียบเสียงลง ก่อนสายจะตัดไป ผมไม่รู้เป็นไร ผมเป็นห่วงเธอมาก ผมนึกถึงภาพ ตอนที่ผมเข้าไปช่วยเธอ ตอนที่เธอโผล่กอดเข้ากับผม ทำให้ผมไม่ลืมภาพนั้นไม่ได้เลยครับ ผมรีบใส่เสื้อคลุม แล้วก็ออกไป ผมก็โทรหาเธอ เธอก็มาเปิดประตูให้กับผมเข้าไปในบ้าน ผมเดินเข้าไปในบ้านของเธอ บ้านของเธอหลังใหญ่ สวยงาม เธอก็บอกว่า ฉันกลัว อยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ ฉันไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน และฉันก็ไม่มีเพื่อน ผมก็ถามไปว่า แล้วแฟนคุณล่ะ เธอบอกว่า เธอไม่มีแฟน อยู่ๆ เธอก็เล่าว่า เมื่อก่อนก็เคยมีแฟน แต่ถูกแฟนทิ้ง เธอย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองไทย เมื่อก่อนเธออยู่ต่างประเทศกับแฟนของเธอ กลับมาที่นี่ก็ไม่มีใครแล้ว ผมมองเธอใกล้ๆ แววตาของเธอน่าสงสารมาก หรือผมจะหลงรักเธอเข้าแล้ว เราคุยกันได้สักพัก เธอก็นอนหลับไป ผมก็เดินไปปิดประตูหน้าต่าง ผมก็นั่งอยู่ใกล้ๆกับเธอ ไม่นาน ผมก็แทรกมือหนาของผม เข้าไปจับมือเล็กๆของเธอเอาไว้ ผมว่าเธอต้องรับรู้ความรู้สึกของผมเป็นแน่ เพราะเธอก็จับมือผมแน่นเช่นกัน ไม่นาน ผมก็ขยับแทรกตัวเข้าไปกอดเธอ เธอก็ตอบรับผม คืนนั้นผมกับเธอ เราก็มีความสุขด้วยกันทั้งคืน หลังจากนั้น เธอก็ให้ผมย้ายเข้าไปอยู่กับเธอ และเธอก็ให้ผมออกจากงาน เธอบอกว่าห้ามทำงาน ต้องอยู่ดูแลเธอคนเดียว หลังจากนั้น เราก็จดทะเบียนสมรสกัน ผมซื้อแหวนเล็กๆให้กับเธอ เป็นการมั่นไปในตัว ผมพาเธอกลับต่างจังหวัดบ้านของผม พ่อแม่ผมหลงรักเธอเป็นอย่างมาก ตอนนี้เราสร้างครอบครัวกันอย่างมีความสุข